คนอื่นเขามาคุยกันกับแม่เขาว่าลูกเขาจบไปแล้วเขาไปทำงานโรงงานเป็นบริษัทใหญ่ได้รายได้ดีผมก็เลยถามว่าแล้วแม่ว่ายังไงแม่บอกว่าแล้วแต่เราคนเฒ่าคนแก่เขาจะมองว่าไปเรียนสูงให้เป็นเจ้าคนนายคนผมก็เจ้าคนนายคนเหมือนกันผมก็เป็นเจ้านายตัวเอง ผมเห็นหลายๆคนเขาบ่นกันว่าไปทำงานโรงงานแล้วอยากมาใช้บั้นปลายชีวิตทำเกษตรอยู่ที่บ้านทำไมเราต้องรอให้ถึงตอนที่เรามีอายุมากแล้วเราค่อยกลับมาผมก็เลยตัดสินใจเริ่มที่จะทำเกษตรตอนที่อายุยังน้อยดีกว่าที่จะไปเริ่มตอนที่หมดแรงแล้ว ตอนที่เริ่มทำเรียนราชมงคลขอนแก่นครับวิศวกรรมอุตสาหการอยู่ช่วงป.ตรีช่วงปลายๆแล้วเรียนสาขานี้เส้นทางโดยหลักคือเข้าโรงงานอย่างเดียวไปทำงานโรงงานเป็นวิศวกรในโรงงานนิคมอุตสาหกรรมกรุงเทพระยองชลบุรีแถวนู้นเลยครับก็คือไม่ได้อยู่บ้านเลย คือเราไม่ชอบงานโรงงานมันเหมือนเป็นบล็อกเวลาเป็นการบังคับเฮ้ยเราอยากไปสายหน่อยวันนี้ไม่ได้เราต้องไป8 โมงนะซึ่งถ้าเรามาทำอาชีพพวกนี้อิสระวันนี้ไปสายสักหน่อยผมมองว่ามันก็ยังได้มันเหมือนมันมีอิสระทางความคิดมากขึ้นที่เราไม่ต้องเข้า8 โมงเลิก5 โมง ผมเห็นหลายๆคนเขาบ่นกันว่าไปทำงานโรงงานแล้วอยากมาใช้บั้นปลายชีวิตทำเกษตรอยู่ที่บ้านผมก็เลยมีมุมมองว่าเราทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรามีโอกาสที่จะทำเกษตรอยู่แล้วทำไมเราต้องรอให้ถึงตอนที่เรามีอายุมากแล้วเราค่อยกลับมาสู้เราเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรายังเด็กตอนที่เรายังมีกำลังกายกำลังใจที่จะทำสู้กับมันผมก็เลยตัดสินใจเริ่มที่จะทำเกษตรตอนที่อายุยังน้อยดีกว่าที่จะไปเริ่มตอนที่หมดแรงแล้วทำงานโรงงานมานานไม่มีแรงที่จะทำเกษตรแล้ว เยอะมากเป็นคำถามที่เจอประจำคนอื่นเขามาคุยกันกับแม่เขาว่าลูกเขาจบไปแล้วเขาไปทำงานโรงงานมีเป็นบริษัทใหญ่อะไรได้รายได้ดีผมก็เลยถามว่าแล้วแม่ว่ายังไงแม่บอกว่าแล้วแต่เราทำอย่างเงี้ยรายได้เรามันก็ไม่ได้น้อยเท่าไหร่เขาเปิดโอกาสให้เราได้ทำเต็มที่ในสิ่งที่เราอยากทำเขาอยากให้เราเรียนเพราะเขาไม่มีโอกาสได้เรียนมันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่เขาสามารถส่งลูกเขาเรียนจบปริญญาได้ถามว่ามันบั่นทอนจิตใจไหมผมไม่ได้คิดอะไรกับคำถามแบบนี้คนเฒ่าคนแก่เขาจะมองว่าไปเรียนสูงให้เป็นเจ้าคนนายคนผมก็เจ้าคนนายคนเหมือนกันที่ผมอยู่อย่างนี้ผมก็เป็นเจ้านายตัวเอง คือถ้าเป็นหลักการวิศวะที่เรานำมาใช้จะเป็นเรื่องของการประหยัดเวลาที่ทำมากกว่าเรามีเครื่องทุ่นแรงไม่ใช้เฉพาะแรงงานอย่างเดียวมีการวางแผนการทำงานการบริหารเวลาเพื่อที่จะให้เราเหนื่อยน้อยลงทำงานได้มากขึ้น จากการที่ใช้มือถอนใช้มือหักบัวหักไปหักมามันเจ็บมือมันเยอะเราก็ไป ลองเอาเคียวมาดู ตอนแรกก็เป็นเคียวเกี่ยวข้าวธรรมดา ปลายมันยาว ปลายจะโค้งยาวอย่างนี้ แล้วมันจะเกาะไปมั่ว ต้นที่เราไม่ต้องการมันก็จะโดนไปด้วย เราก็เลยมาตัดปลายออกอีกนิดนึง ให้มันสั้นลง เพื่อให้มันทำงานได้คล่องขึ้นสะดวกขึ้น มันก็ลดการก้มของเรา แล้วก็ไม่เจ็บมือ ลดการเจ็บมือบัวบาดมือด้วย ลดเวลาลงได้อีกครับ จากที่เคยเก็บแบบไม่รับออเดอร์ เราจะไม่รู้ได้เลยว่าเราจะต้องเก็บไปเท่าไหร่วันนี้ เราก็เก็บไปเรื่อยจนมืดจนค่ำเก็บเยอะก็กลัวขายไม่หมด เก็บน้อยก็กลัวไม่พอขาย พอเรามาเปลี่ยนวิธีมาเอาหลักการมาคิดนิดนึง คือขอรับออเดอร์ล่วงหน้า1วัน แล้วก็คำนวณได้ว่าวันนี้เราจะเก็บเท่าไหร่บริหารเวลาได้เราจะตื่นมาประมาณเท่าไหร่ เก็บถึงประมาณกี่โมงเราจะพอ มันก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น คือของผมจะไม่ปล่อยให้บัวโทรมแล้วค่อยบำรุง ไม่ใช่การแก้ไขแต่เป็นการป้องกัน แล้วก็การบริหารของเราด้วย เราสามารถการันตีให้ลูกค้าประจำเราได้ว่าเรามีส่งให้ตลอดทั้งปี เราจะเน้นส่งที่แม่ค้าปลายทางเลย คือแม่ค้าที่เขาเอาไปกำจริงๆ ให้ลูกค้าไหว้พระ ถ้าเราไปส่งผ่านแม่ค้าคนกลาง ราคามันลดลงไม่เหมือนกับที่เราไปส่งปลายทางเลย จึงทำให้มันเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย ทั้งของสวนเองและของแม่ค้าปลายทางเอง ตอนนี้ประมาณ 30 รายได้ที่เป็นลูกค้าประจำเรา ปกติเราส่งกันดอกละบาทอยู่แล้ว ได้กี่ดอกเราก็ได้เท่านั้นพระหนึ่งตอนนี้เราทำได้อยู่ประมาณ10,000กว่าดอกจนถึง 20,000 กว่าดอก เดือนหนึ่งมี4พระก็ประมาณ 80,000เราจะไม่เอาเปรียบลูกค้าก็คือเราจะไม่รับออเดอร์เกินกำลัง ถ้าเรารับเกินมาลูกค้าจะได้ดอกเล็กลง พับกลีบไม่ได้ สมมติลูกค้าสั่งเยอะๆลูกค้าเขาไม่มานับกับเราหรอกว่าดอกบัวเราไปครบไหม แต่มันเป็นความซื่อสัตย์ของเรา เราต้องให้ลูกค้าให้ครบกันเสียให้เกินไปบางทีก็มีดอกแก่เกินไปที่ไปถึงลูกค้าแล้วจะบาน ถ้าเก็บไปแล้วลูกค้าใช้ไม่ได้ เราเลือกที่จะไม่ทำถ้าเราซื่อสัตย์เราก็อยู่ได้นาน เดือนหนึ่งประมาณ 80,000 ถามว่ารวยไหม <laughs> มันก็เป็นแค่ยอดที่รับมาตรงๆ ยังไม่ได้หักค่าปุ๋ยค่าบำรุงรักษาอะไรต่างๆ ถ้าเทียบกับไปทำงานโรงงานสตาร์ทเงินเดือนป.ตรี 15,000 มันก็ต่างกัน เราอยากมาสวนเราเวลาไหนเราก็มา เราอยากไปนอนอยู่บ้านเราก็นอนไปมุมมองผมคิดว่ามันน่าจะสบายใจกว่าไปทำงานโรงงาน เราไม่ได้ตอบด้วยตัวเอง แต่เราตอบด้วยผลงานที่เราทำรายได้ที่เราสร้าง มันก็เป็นคำตอบไปในตัวที่เราไม่ต้องไปเดินตอบทุกคนที่เคยถามเราเพื่อนที่เขาเดินเข้าโรงงานก็จะมีพวกที่อยากกลับมาทำเหมือนเรา เขาก็บอกว่าอิจฉานะได้อยู่บ้านความสุขที่ได้จากการทำนี้ล่ะ นอกจากเงินเราก็ได้อยู่บ้านได้อยู่กับพ่อกับแม่ทุกวัน ตื่นเช้ามาเจอกันทุกวันได้กินข้าวด้วยกันทุกวัน มีหลานๆวิ่งเล่นอยู่บ้านวันไหนไม่ไปทำงานก็นอนอยู่บ้านคุยกันดูทีวีมีความสุขที่อยู่บ้าน ผมเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงครับ